สวัสดียามเช้านะครับของวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็อากาศดีครับแจ่มใสท้องทะเล แต่ว่าสองข้างถนนนี่เงียบเชียบครับผู้คน ไปไหนหมดครับ ไปไหนกันหมดครับไม่แน่ใจว่าไปไหนกันหมดครับ บรรยากาศเงียบเงียบสงัดครับ ได้ยินแต่เสียงสัตว์สิงสารสัตว์พวกกุ้งพวกไก่ฮะ วันนี้ก็วิถีชุมชนตอนนี้ก็เงียบเชียบครับทุกคน ทุกท่านก็ไป ทำงานกันนอกบ้านกันหมดนะครับ ตอนนี้แมงกะพรุนนะหรือว่าบอบอฮะ เป็นที่มาของแหล่งรายได้ของบางส่วนของคนในชุมชนนะครับและบุคคลทั่วไปทั้งภายในและภายนอก ที่นี่ครับ ก็หวังว่าจะ โควิดจะผ่านพ้นไป และเราก็ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมครับ ขอบคุณครับทุกๆช่องทางครับ